สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ การเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ เบื้องต้นมีเครื่องมือสำหรับเขียนโปรแกรมมากมาย โปรแกรม Scratch ตัวนี้นะครับ เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่นำมาฝึกเขียนโปรแกรมได้ง่าย โดยการออกแบบอัลกอริทึม แล้วนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาวาง เพื่อให้โปรแกรมทำงาน เมื่อมีซอฟต์แวร์ติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ เราสามารถเปิดขึ้นมาได้ดังรูปเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ทำไมครับ ก็สามารถเข้าเว็บไซต์ Scratch นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์นี้ก็จะให้นักเรียนทำสามารถทำออนไลน์ได้เลยนะครับ ให้ทดลองทำออนไลน์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูอ่าซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์เนาะหนึ่งก็กดที่ปุ่มเริ่มนะครับ ปุ่มที่หน้าจอล่างซ้ายนะครับ ปุ่มเริ่มหรือปุ่ม Start เนาะแล้วก็เลือก Scratch แล้วกดเลือกโปรแกรม Scratch อ่าก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะปรากฏโปรแกรมขึ้นมาอ่ะเมื่อเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมาจะเห็นว่ากลุ่มคำสั่งพื้นที่เขียนสคริปต์และเสียงฉากสำหรับแสดงตัวละครดังนี้หนึ่งนะครับนี่ตรงนี้วงกลมสีแดงอ่าวงรีสีแดงๆเนาะหนึ่งแถบเมนูเครื่องมือสองแถบเครื่องมือเวทีนะครับสามข้อมูลของตัวละครที่ถูกเลือกนะครับด้านล่างนะสี่นะครับกลุ่มบล็อกคำสั่งห้าบล็อกในกลุ่มที่เลือกนะครับบล็อกในกลุ่มที่เลือกหกนะครับพื้นที่ทำงานเจ็ดเวทีอ่านักเรียนจะเห็นเวทีนะครับแปดรายการวัดตัวละครและเวทีที่ใช้ในการอ่าที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบันนะครับเก้าแถบเมนูแสดงข้อมูลสถิตอ่าสคริปต์ costume แล้วก็เสียงของตัวละครหรือเวทีนั่นเองนะครับก็จะมีให้ดูสิบนะครับพื้นที่การแสดงผลการทำงานของโปรแกรมที่มีขนาดที่เปลี่ยนแปลงนะตรงนี้ก็จะมีนะครับมีให้พวกเราดูตรงนี้นะครับอ่ะบล็อกคำสั่งแต่ละคำสั่งจะรวมกลุ่มอยู่ในแถบโค้ดบล็อกซึ่งมีคำสั่งต่างๆอยู่มากมายรวมกันเป็นหมวดหมู่ถ้านำเมาส์ไปคลิกที่เมนูหมวดคำสั่งโปรแกรมจะแสดงคำสั่งในหมวดนั้นออกมา เช่น ถ้าคลิกเมาส์ที่กลุ่มคำสั่งเสียง โปรแกรมจะแสดงคำสั่งออกมาดังภาพ นี่เห็นไหมครับ ดังภาพด้านล่างเนาะ ดูนะครับ หนึ่ง ดูจุดนะครับ ดูที่ตัวเลขนะครับ ดูตัวเลขแล้วก็ดู ข้อความนะครับ คลิกเมาส์เลือกคำสั่ง สคริปต์นะครับ สคริปต์ แล้วก็กด คลิกเมาส์เลือกเสียง อ่า บล็อกคำสั่งเสียงก็จะโผล่มานะครับ ตรง ข้อที่สามเนาะ เป็นโปรแกรมแสดงคำสั่งต่างๆออกมานะครับ ในโปรแกรมได้กำหนดเสียงต่างๆให้เลือกใช้ได้อย่าง ง่าย แล้วก็ ถ้าเราคลิกเมาส์เลือกเสียง เสียงกลองนะครับ โปรแกรมจะมีเสียงกลองลักษณะต่างๆให้เลือกอีกด้วย สามารถใช้เมาส์คลิก หรือป้อนข้อมูลเป็นตัวเลขดังภาพ นะครับ ดังภาพนี้เนาะ นี่หนึ่งใช้เมาส์คลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะมีให้แถบให้เราเลือกเสียงอ่าไม่ว่าจะเป็นกลองเล็กกลองใหญ่ นะครับ ฉาบทรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดกลองเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถ สามารถลองทำนะครับ ลองเลือกลองคลิก ลองใช้ดู นะ ถ้าคลิกเมาส์เลือกกลุ่มคำสั่งควบคุม โปรแกรมจะแสดงคำสั่งควบคุมออกมา ซึ่งใช้ควบคุมการทำงานของโปรแกรมและตัวละคร เช่น ทำให้ งาน อ่ะให้ทำงานเมื่อมีการคลิกเมาส์ ให้ทำงานซ้ำ ให้หน่วงเวลารอดังภาพ นี่เห็นไหมครับ นะครับ คลิกเมาส์เลือกคำสั่งสคริปต์นะสองก็ คลิกเมาส์เลือกปุ่มคำสั่งควบคุมอ่าจะมีคำว่าควบคุมอยู่นะครับ นักเรียนจะต้องการควบคุมให้ ตัวละครเนี้ยเป็นยังไง เดินเป็นยังไงครับ เร็วไหม เป็นวงล้อไหม เป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับ หรือให้เดินช้าๆ เดินแล้วหยุดเนาะ ตรงนี้ก็จะมีบล็อกคำสั่งให้นะครับ ให้นักเรียนเลือกแล้วก็ลองทำ นักเรียนชอบแบบไหน ให้ลองใส่ลองทำไปได้เลยนะครับ กิจกรรมเขียนโปรแกรมควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละคร นะ นักเรียนเขียนโปรแกรมควบคุมให้ตัวละครเคลื่อนที่ โดยเมื่อกดคีย์บอร์ดลูกศรที่แป้นพิมพ์ชี้ไปทางซ้ายนะครับ แมวจะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย เมื่อกดลูกศรชี้ไปทางขวา แมวจะเคลื่อนที่ไปทางขวา โดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ดูในรูปก็ได้เนาะ นะครับ หรือจะดูที่ข้อความก็ได้นะครับ หนึ่งก็คือเลือกกลุ่มคำสั่งสคริปต์ แล้วเลือกคำสั่งเหตุการณ์ เลือกบล็อกคำสั่งสคริปต์ แล้วเลือกคำสั่งนะครับ แล้วลากมาวางพื้นที่เขียนสคริปต์อ่านักเรียนจะเห็นพื้นที่เขียนสคริปต์นะครับ นักเรียนก็ลากมาวางเลยนะครับ สาม เลือกคีย์บอร์ดอ่าเลือกคีย์ลูกศรชี้ทางซ้าย นักเรียนดูนะครับ หรือดูในภาพเนาะ ถ้าในภาพจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง คลิกเมาส์เลือกคำสั่งสคริปต์อ่าแล้วก็ทำไมครับ เลือกกลุ่มคำสั่งก็คือเหตุการณ์นะครับ เลือกเหตุการณ์ สอง นะครับ ก็ลากบล็อกคำสั่ง ลากแล้วก็ลากมาวางตรงไหนครับ แล้วลากมาวางนะครับ ลากมาวางเสร็จก็คลิกเมาส์เลือกที่เครื่องหมายตัวนี้นะครับ ดู space bar นะครับ เลือกที่เครื่องหมาย space bar นะ แล้วก็เลือกคำสั่งลูกศรชี้ไปทางซ้าย นักเรียนอ่านดูดีนะครับ ถ้าชี้ไปทางซ้ายก็จะเดินไปทางซ้าย ถ้าชี้ไปทางขวาก็เดินไปทางขวา แต่ในกรณีนี้นักเรียนถูกเงื่อนไขให้ชี้ไปทางซ้ายนะครับ เลือกกลุ่มคำสั่งการเคลื่อนที่แล้วนำบล็อกคำสั่งนะครับ เคลื่อนไป สิบเก้า มาวางนะครับกำหนดให้เคลื่อนที่ไปทางซ้าย โดยกำหนดค่าเป็นลบหนึ่งร้อยนะครับลบหนึ่งร้อยดังภาพนะ นักเรียนดูนะครับลบหนึ่งร้อยเนาะห้านะครับ เขียนคำสั่งต่อไปโดยนำบล็อกคำสั่งนะมาวางอีกครั้งแล้วกำหนดเป็นคีย์ทางขวา หรือ right arrow นะครับ แล้วนำบล็อกคำสั่งเคลื่อนที่ลบหนึ่งร้อยเก้ามาวางต่อโดยกำหนดเคลื่อนที่เป็นหนึ่งร้อยดังภาพนะครับ นักเรียนดูนะ ดังข้อห้านะครับ ดังภาพข้อห้าเนาะ จากโปรแกรมจะพบว่ามีชุดคำสั่งสองชุด ให้ทดลองรันโปรแกรม แล้วกดคีย์ลูกศรชี้ทางซ้าย ชี้ขวา แล้วสังเกตการทำงานของโปรแกรม จากการเขียนโปรแกรมจะพบว่าข้อมูลนำเข้าของโปรแกรมคือการกดคีย์ลูกศร ซึ่งเป็นไปได้สองคีย์ โดยมีการทำงานต่างกัน และตัวละครจะเคลื่อนที่ตามข้อมูลนำเข้าหรือคีย์ที่กด ก็คือตามลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายหรือทางขวานั่นเองนะครับ